สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มหยกสวิต Channel นะครับ วันนี้เรามาแต่งกิ่งองุ่นนะครับผม จะเป็นองุ่นไวน์ นี้ก็จะเป็นสายพันธุ์สีขาว สายพันธุ์ก็ชื่อน่าจะเคบุ๊ก ครับ นี่ครับบาลาใบสมาน แต่งกิ่งองุ่นครับ ทำแต่งกิ่งองุ่นก็ไม่ยากครับ กิ่งใหญ่ๆแบบนี้ก็จะเอาไว้สามตาครับผม ถ้าจะเป็นกิ่งเล็กๆก็จะเอาไว้ตาหนึ่ง นะครับ กิ่งเล็กๆแบบนี้ก็จะเอาไว้ตาหนึ่ง อันนี้ก็จะตัดทิ้งครับผม กิ่งแก่ๆก็จะตัดทิ้งไม่เอา ส่วนมากก็
เดี๋ยวไปตัด
ถ้า พวงจะใหญ่ก็จะอยู่ที่
ก็คือรถ เจ้าไปไกลๆนี่ที่ได้ยินเสียงมา
นี่ครับผม ถ้ากิ่งใหญ่ๆแบบนี้ก็พวงจะใหญ่นะครับ ถ้ากิ่งเล็กๆก็จะพวงเล็ก ถ้ากิ่งเล็กก็จะไม่เอาลูกนะครับ ก็จะเอา ไว้ปีหน้า เอากิ่ง นี่ครับ แต่กิ่งก็จะให้มีกิ่ง ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวา สับวางกันนะครับ จะได้สวยงาม ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตามนั้น มันจำ ตัดให้สุดเลยนะครับ กิ่งไหนที่เราไม่เอาตัดให้สุด เพราะว่า ถ้าไม่สุดมันก็จะมีตากมา มันก็จะรกครับผม ก็จะแย่งอาหารกัน
ที่กันไปเดี๋ยววันนี้ วันที่เที่ยวหนังเที่ยวเถอะ
ทีนี้ก็จะเอาทิ้งนะครับ เดี๋ยว เสียวเอง เหนียวทิ้ง
มาเดี๋ยวก่อน
โอเคครับท่านผู้ชม โอเค ท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้ว ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับผม ติดตามด้วยนะครับ ช่องหนุ่มหยกสวิต Channel นะครับ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็น สวนที่แต่งเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะกว้างหน่อย เดี๋ยวสักหน่อยก็ประมาณอีก สองสามอาทิตย์นะครับ ก็จะปลีดอก อ่า แล้วก็ปลีตาดอกออกมาแล้ว นะครับ รอสักครู่